ไปรับพี่ลูคัสกัน
ตื่นเต้นไหม เขินเจอพี่ลูคัสแล้ว มายัง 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ บุกลิน ใครอ่ะ ชิบหายแล้วรถหาย โอ้แต่แล้วมีเรื่องเหรอคะเรืออะไร
มาดามเหมืองทอง
ไปรับลูคัสกันนะโอ้ดีใจมากพี่ลูคัสมาไม่ลองอย่างนี้เลย โอ้โหดูเลยครับ ตื่นเต้นไหมครับ
แต่
โอ้โห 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 ขนาดนั้นเลย
ไปรับพี่ลูคัสกันเย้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 
ดีใจไหม
ดีใจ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 
เฮ้ย เฮ้ย หนีเร็วมาก เฮ้ย อ้าวโดนแล้วตามอย่างนี้อ่าหลบหนึ่งสองลบ เฮ้ย เฮ้ย
บิดบิดบิดเอวต้องบิด
มามาเมมี่หิวพอพอเมมี่หิวข้าว
อิ่มเลยกินบรุกลินอิ่มเลย
ตรงไหนอร่อย ตรงไหนพอพอ
พุง
ตรงพุงใช่ไหมนี่ต่อไปนี้ออกกำลังกายหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาไม่หนักจังเลยอ่ะคนเนี้ยพี่ลูคัสยังไม่มาเลยหัวเปียกแล้วเนี่ยอามือกินมือ กินเข่ากินเข่าโอ้ยโอ้ยเจเจเจเราดูซิพี่ลูคัสมายังเรียกพี่ลูคัสดังๆเลยนะพี่ลูคัสอ่ะซ้อมสิซ้อมเลยหนึ่งสองสามอืม
จะเว้น
อ้าวแฟนมีมีแพงด้วยแล้วนี่แพงเลยนี่แพงเลยเนี่ยอันนี้บูการีเลยนะโอ้ยบะหมี่ดังไว้บะหมี่นั่งเหมือนไผ่ล่ะเอาคือกันเถอะวะโอ้ยแฟนนี่ไงนักบินมาแล้วอ้าวแอร์มาแล้วด้วยแล้วส่วนพี่ลูคัสเขาทำอะไรเขาช่วยทำความสะอาดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเข็นกระเป๋าให้
เออพี่ลูคัสเข็นกระเป๋าให้ใครอะลูกไม่น่าใช่นะไม่ใช่แล้วนะบอบอหมีมีว่ามันบอแมนแล้วนะพี่ลูคัสมันต้องออกมาประตูนี้อย่างไงก็ต้องออกมาประตูนี้เพราะว่าแอร์โฮสเตสกับ pilot เขาออกมาอันนี้บอบอหมีมีว่าเครื่องบินเขาน่าจะไปสักยี่สิบกว่าลำแล้วนะเขาน่าจะกลับไปแล้วนะไอ้เครื่องลำเมื่อกี้แมนบอแมน
แม่น
บอแมน
แม่
บอแมน
แม่น
บอแมน ยังไม่สามขวบเลยเถียงได้แล้วนะคะกำตำสนองแล้วนะคะเพราะเด็กๆชอบเถียงแม่ตอนนี้นะคะรู้ซึ้งแล้วนะคะ
ไปรับพี่ลูคัสกัน
นั่นไงบุกลินพี่ลูคัสยังไงเห็นหรือยังนั่นไงลูคัส ลูคัสพี่ลูคัส ลูคัส
ลูคัส
เอ้ย มาแล้วพี่ลูคัสมาแล้วตื่นเต้นไหม เขินเขินพี่ลูคัสแล้ว มายังมายัง มายังมายัง มายังมายัง
좋아하던 왕관 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며
สวัสดีค่ะ
이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를
คิดถึงพี่ลูคัสไหม high five พี่ลูคัสยัง ป่ะนี่กระเป๋าใครอ่ะช่วยพี่ลูคัสเข็นกระเป๋าเร็วบอกพี่ลูคัส have ไม่น่าเข็นได้ ไปบอกพี่ลูคัสนำทางนำทางไปทางไหนโอเคบุรินเดินนำเลยบุรินเดินนำ ตรงไหนตรงไหนโต๊ะเราอยู่ไหน เออโอเค sit down sit down sit down เห็นไหม Did you take so long?
Yeah, I went to the vaccination. They said let's fill some form.
So you fill the form?
Yes.
And then what happened?
After that, I get to the immigration.
And what happened?
They said they know you. They know me to
They know you? They know you?
They take, yes, they take picture with me. They didn't ask me any questions.
And then let you go?
Yes.
You took like forever. See, my mom is angry. <laughs> บุกลินใครอ่ะ <laughs> หกหกค่ะชิปแล้วรถหาย โอ้แต่แล้วมีเรื่องเหรอคะหรืออะไรรถหาย
เออลูกค้าจอดในพื้นที่ห้ามจอดอยู่แล้วครับลูกค้าไม่จอดข้างหลังเคาน์เตอร์
อ๋อเห็นอีกคันนึงจอดเราก็เลยเข้าใจว่า
ใช่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ห้ามจอดมันเป็นทางเดินรถ
แล้วรถหายไปเลย
คุณลูกค้าอยู่อีกอาคารนะครับอยู่อาคารสามอันนี้อาคารสอง
อ๋อ
ลูกค้าต้องเดินเข้าไปข้างในแล้วไปทางประตูแปด
อ้อมไปฝั่งนู้นเลยขอบคุณมากนะคะ เราผิดเราจอดผิดแล้วเราก็มาผิดอาคารด้วยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ขอบคุณค่ะโอ้ตายแล้ว
ไม่ได้หรอก
รถหายรถหายไปทั้งคันเลยอ่ะพี่ลูคัสทำไมถึงไม่ใส่หัวเดี๋ยวจะโดนนะจะโดน ตกใจ ตกใจหายจริง ๆ นะ เราเดินออกไปตรงเนี้ย We have to go straight and then that's my car right there and now no car. บุรีรถหาย Oh my god. บุรีดูซิเราเดินมาไกลมาก มีรถเราไหม เมื่อกี้ไปอาคารสอง มีไหม โอ้ตายแล้ว อีกคันนึงก็จอดแล้วเราจอดอ่ะไปเข้าไปข้างในลูกอ่ะพี่ลูคัสเก็บของ No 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 here. โอ้ยวันแรกก็พาพี่ลูคัสมาทำอะไรครับช้อปปิ้ง
มาดามเหมืองทอง